ขออนุญาตให้ทางผู้บริหารแนะนำก่อนว่า PJW เราประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
PJW หรือว่าปัญจวัฒนาพลาสติกจำกัดมหาชนนะครับ ก็หลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่4 sector วันนี้นะครับ ก็คือมีชิ้นส่วน เรียกว่าตัว packaging น้ำมันเครื่องนะครับ
ค่ะ
ส่วนประมาณ 50% ของบริษัทนะครับ แล้วก็ส่วนที่2เนี่ยก็เป็นบรรจุภัณฑ์นมเปรี้ยวนะครับ
ค่ะ
ก็ประมาณสัก
ค่ะ
15% กลมๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นพวกบรรจุภัณฑ์เกี่ยวกับพวก consumer product ต่างๆนะครับพวกน้ำยาซักผ้าน้ำยาล้างห้องน้ำเคมีต่างๆนะครับ ก็ประมาณ 5% ไม่เยอะมากนะครับ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
รวมกันตรงนี้ประมาณ 70% อีก 30% เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมยานชิ้นส่วนยานยนต์ครับเป็น
ค่ะ
30% ครับ
ค่ะค่ะอ่ะ
ครับ
ล่าสุดเห็นว่ามีการเข้าไปซื้อหุ้น มาสเตอร์ ลอนดรี้ เข้ามาบอกหน่อยได้ไหมคะทำไมเราถึงพุ่งเป้าไปในธุรกิจ
ครับ
ซักอบรีดคะ
จริงๆมันเป็นแผนนี้ครับเนื่องจากว่าเรามีพอร์ตเราเนี่ยที่เป็นชิ้น packaging น้ำมันเครื่องนะครับอยู่ 50%
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ประมาณ 1,500 ล้านนะครับกลมๆคราวนี้ก็มีความท้าทายเรื่องของ
ค่ะ
EV ที่กำลังมาใช่ไหมครับก็ผู้ถือหุ้นเนี่ยก็กังวลมากนะครับแต่เอาจริงๆแล้วผู้บริหารเนี่ย
ค่ะ
กังวลน้อยกว่าเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้เราเห็นว่าอย่างน้อยจากนี้ไปอีก5ปีเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่จะกระทบครับเพราะว่าคนซื้อรถวันนี้ที่ซื้อรถวันนี้นะครับก็ยังเป็นรถสันดาปอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยก็ยังเป็นสันดาปอยู่เป็นส่วนใหญ่นะครับ EV น่าจะไม่ถึง
ค่ะอืม ค่ะ
5% ของตลาดนะครับอย่างนี้ไปเนี่ยอย่างมากก็ไม่เกิน
ค่ะค่ะ
10% ของตลาดภายใน 4-5 ปีข้างหน้าเนี่ยครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยก็ยังคงต้องใช้อยู่ไปสักพักหนึ่งเพราะคนไทยใช้รถทีหนึ่งก็อย่างน้อยก็5ปีนะครับบางคนก็ 10ปีนะครับแล้วแต่ระยะเวลาแต่อย่างไรก็ตามแต่เนี่ยเพื่อไม่ให้มีความประมาทนะครับเราก็มีแผนที่จะหารายได้มาชดเชยตัว
ค่ะ
1,500 เนี่ยอย่างน้อยนะครับมาชดเชยให้ได้นะครับภายในไม่เกิน5ปีเนี่ยนะครับแต่เราก็ตั้งเป้าไว้3ปีแล้วก็
ค่ะ
stretch ไปไม่เกิน5ปีเนี่ย ต้องมาชดเชยให้ได้อันที่2เนี่ยใน margin ที่ไม่น้อยกว่านะครับในกำไรที่ไม่น้อยกว่าอันที่3เนี่ยในการสร้างสัดส่วนหนี้สินต่อทุนเนี่ยก็ไม่สูงไปกว่าเดิม
ค่ะ
นะครับอันนี้ในสามปัจจัยเนี่ยครับเราก็เลยdiversify
ค่ะ
หลายส่วนอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราก็เริ่มมีทำเรื่องเกี่ยวเทคนิคเครื่องมือทางการแพทย์
ค่ะ
เป็นเรื่องของชิ้นส่วนทางการแพทย์นะครับที่เป็นพลาสติกครับ medical plastic ปีนี้เราก็จะมีเรื่องของตัว
ค่ะ
Master Laundry เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่เราจะ diversify คราวนี้เราก็ดูจุดแข็งของบริษัทนะครับดู core strength เราด้วยไม่ใช่ว่าเราจะเข้าอะไรก็เข้าได้
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ว่ามีเงินก็เข้าได้นะครับเราก็ต้องดู strength ของบริษัทแล้วก็ดู
ค่ะ
pattern หรือรูปแบบธุรกิจของที่เราจะเข้าไป
ค่ะ
ทาง PJW เนี่ยจะเชี่ยวชาญเรื่อง B2B นะครับไม่ได้ B2C ความหมายคือว่าเราจะเชี่ยวชาญในการขายในกลุ่มกับอุตสาหกรรมโดยตรงนะครับก็คือลูกค้ารายใหญ่มากกว่าลูกค้ารายย่อยนะครับแต่ในการเนี่ยเราก็จะเชี่ยวชาญเรื่องที่เป็นเรื่องของอุตสาหกรรมที่เป็นกระบวนการผลิตนะครับ
ค่ะ
manufacturing คราวนี้ตัว
ค่ะ
Master Laundry เนี่ยก็คือว่าเขาเนี่ยมีลูกค้าหลักๆเนี่ยก็ไม่กี่รายเป็นหลักๆเป็นโรงพยาบาลนะครับเป็นโรงแรมเป็นสายการบินในเรื่องของตัวการทำการผลิตแล้วก็เทคโนโลยีที่เขาใช้นะครับก็ไม่ได้ซับซ้อนไปกว่าที่เรามีอยู่
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีเรื่องการจัดการพอเราเข้าไปทำประเมินนะครับหรือว่า due diligence นะครับในเรื่องของ operation เรื่อง
ค่ะ
marketing เรื่องการเงินเรื่องของ human resources ต่างๆเรื่องคนนะครับพอไปดูเรื่องกระบวนการผลิตเนี่ยเราก็เห็นว่าเราทำได้ดีกว่าที่เขาทำอยู่
ค่ะ อื
นะครับก็ขออนุญาตพูดตรงๆนะครับ
ม
พูดถึงหุ้นเดิมก็เจ้าของเดิมขออภัยก็คือว่าเราคิดว่าเราทำได้ดีกว่าที่เขาทำอยู่แบบพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเราก็ส่งทีมเข้าไปแล้วก็ไปประเมินเรื่องของ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
lean ต่างๆเรื่องของ loss ต่างๆแล้วก็ใช้ระบบ
ค่ะ
TPM ที่เราเข้าไปทำครับเราก็ประเมินอันที่1อันที่2เนี่ยเราประเมินลูกค้านะครับเราก็มั่นใจว่าเราสามารถจะ maintain ลูกค้าเก่าของเขาได้นะครับแล้วก็สามารถจะเติบโตในลูกค้าเพิ่มเติมได้นะครับจากวิธีการให้บริการวิธีการขายเนี่ยผมคิดว่าเราก็จะเชี่ยวชาญเรื่อง
ค่ะ
B2B ไปแล้วเนี่ยครับจะสามารถ turnaround เขาได้แล้วก็เข้าไปในจังหวะที่กำลังจะ turnaround ครับเพราะว่า
อ่าค่ะ
ลูกค้าหลักๆเขาเนี่ยเดิมเนี่ย 60% นะครับเป็นโรงพยาบาลอีก 40% เนี่ยเป็นธุรกิจภาคบริการทั้งหมดนะครับเป็นโรงแรมเป็นสายการบิน นะครับแล้วปีที่แล้วเนี่ยก็เหลือแค่ 90% เนี่ยเป็นโรงพยาบาลอีก 10% เหลือแค่บริการนะครับเพราะว่ามันก็อย่างที่ทราบมาอยู่ว่าโควิด impact ก็มีปัญหา
ค่ะค่ะ
นะครับเราก็ไปซื้อในราคาที่สมเหตุสมผลนะครับเป็นราคาที่เป็นประโยชน์กับบริษัทและเป็นราคาที่เป็นประโยชน์กับผู้ถือหุ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
upside ได้ก็เลยได้เคยได้แจ้งไปว่า IRR ของเราเนี่ยก็จะอยู่ที่ 15-16% นะครับที่เรามั่นใจว่าเราจะทำได้ครับผม
อ๋อ ค่ะโอ้กำลังจะถามพอดีว่า IRR เห็นว่าสูงเหมือนกันนะคะก็บอกไปแล้วเนาะ15-16%ทีนี้ในส่วนของรายได้ที่จะรับรู้จาก
ครับ ครับ
Master Laundry ในปีนี้อะค่ะเราตั้งเป้าหมายไว้ยังไงบ้างคะ
คือยอดเขา เคยพีคสูงสุดนะครับประมาณ150ล้านบาท
ค่ะ
นะครับเคยพีคเมื่อสัก 2-3 ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก่อนโควิดนะครับก่อนโควิดแล้วก็ลงมาเหลือต่ำร้อยนะครับเกือบ100ล้านในปี
ค่ะ
2021 นะครับประมาณนะครับประมาณการนะครับเพราะว่ายังปิดงบไม่เรียบร้อยนะครับแต่ประมาณการประมาณ101นะครับในปี
ค่ะ ค่ะ
2020 เนี่ยเขา116ล้าน นะครับ116ล้านก็คือลงมาเรื่อยๆนะครับจากปี 2019 ก่อนโควิดเนี่ย150นะครับ 150พอปี
ค่ะ
2020 ที่มีโควิดนะก็เหลือ116นะครับปีที่แล้วเนี่ยก็น่ากลมๆประมาณ101นะครับปีนี้เราคิดว่าน่าจะโตกว่านะครับอาจจะไปเท่ากับปี 2020 เนื่องจากว่าโควิดมันประมาณสัก110อะไรประมาณนี้นะครับเนื่องจากว่าโควิดมันเริ่ม release ละ test and go เริ่มมาแล้วแต่ว่าที่เราจะได้มากขึ้นเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพเรื่องของต้นทุนนะครับเรื่องการจัดการหลังจากนั้นเนี่ยครับในปี
ค่ะ อืม
2023-24 นะครับเราก็จะวิ่งไปที่150นะครับแล้วก็จะวิ่งไปไกลเพราะว่ากำลังการผลิตเขาเนี่ยไปได้ถึงประมาณ250ล้านบาท
อืม ค่ะ
บน cap เขาเนี่ยเขายังใช้
อืม
cap ไม่ถึงนะครับเขาใช้กำลังการผลิตไปเพียงแค่ต่ำกว่าที่ประมาณการเอาไว้ครับเราก็จะสามารถจะดันกำลังการผลิตไปได้เนี่ยคือ cap เขาเนี่ยประมาณ200นะครับ cap ประมาณ200 แต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปทำเนี่ยผมเชื่อว่าเราน่าจะเบ่งอะไรได้อีกเยอะในการลงทุนที่อีกนิดเล็กน้อยครับในการที่จะเรียกว่าทะลุคอขวดนะครับทะลุคอขวดเรื่องของกำลังการผลิตจากคนก็ดีจากชั่วโมงเครื่องจักรทำงานที่มากขึ้นนะครับจากต้นทุนที่ต่ำลงครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตัวรายได้ที่พูดมาเนี่ยยังไม่รวมกับในกลุ่มของพวกโรงแรมแล้วก็สายการบินที่กำลังจะกลับมาใช่ไหมคะ
คือที่มองปีนี้ไม่ได้แตะโรงแรม แต่น้อยครับแต่น้อยมากคือ
อืม ค่ะค่ะ
เรียกว่าการท่องเที่ยวในประเทศแล้วกันนะครับไม่ได้แตะการท่องเที่ยวจากต่างประเทศ
ค่ะ
ครับ
อืมอ๋อ
ปีนี้ที่มองเอาไว้เนี่ย100
โอเค
110 120 ล้านบาทกลมๆเนี่ยนะครับคือโตขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ยประมาณสัก
ค่ะ
15-20% เนี่ย
ค่ะ
เป็นการเติบโตแบบที่มองว่าประเทศมันฟื้นจากโควิดแล้วเราก็เริ่มมีการท่องเที่ยวในประเทศมากขึ้นแต่ยังไม่ได้มองผลบวก
ค่ะ ค่ะ
upside จากการที่ต่างชาติจะเข้ามามากขึ้น นะครับเพราะผมก็ยังไม่มั่นใจว่าต่างชาติเนี่ยจะเข้ามายังไงบ้างนะครับผมว่าก็ยัง
ค่ะ
conservative เล็กน้อยครับ
ค่ะอ่ะทีนี้ภาพรวมของ
ครับ
PJW ในปีนี้และปี 2565 ทางผู้บริหารวางเป้าหมายไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็โตประมาณเอาแบบ conservative มานะครับ 10-12%
ค่ะค่ะ
นะ
อ่าฮะแต่ละกลุ่มโตยังไงบ้าง
ครับ ก็มั่นใจคือปีแล้วก็
ค่ะ
ปีแล้วพูดไม่ได้ละโอเคคือปี65เนี่ยจะโตประมาณ 12% คือตัวยานยนต์จะโตเยอะครับยานยนต์เนี่ยจะโตประมาณสัก
ค่ะค่ะ
13-15% ในยานยนต์ใน sector ยานยนต์นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมันมีเรื่องตั้งแต่ไตรมาส3ไตรมาส4มาเนี่ยก็เติบโตแต่ว่าเติบโตเนี่ยไม่เต็ม
ค่ะ ค่ะ
max เพราะว่ามันมีเรื่องของการขาดแคลน นะครับของวัสดุตัวชิปครับสมองคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันขาดแคลนทั่วโลกครับแล้วก็มี backlog อยู่ในประเทศไทยเยอะมากคำว่า backlog นะครับเป็น backlog ของประเทศไทยเลยนะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นฐานการผลิตใหญ่อันดับต้นๆของโลกในการส่งออกตัวยานยนต์นะครับ เราชิ้นส่วนรถยนต์แล้วก็ชิ้นส่วนยานยนต์ในประเทศไทยเนี่ยเราส่งออกเนี่ยเป็นสัดส่วนประมาณ
อืม
5-60% เลยครับในกำลังการผลิตทั้งหมดแล้วก็เรายังใช้กำลังการผลิตไม่เต็มที่เพราะว่ามีออเดอร์ค้างอยู่คือในต่างประเทศเนี่ยเขาฟื้นโควิดเร็ว
ค่ะ อืม
นะครับแล้วเขาก็อาจจะมีกำลังเงินเยอะกว่าอย่างยุโรปอเมริกาต่างพวกนี้อาจจะมีกำลังเงินเยอะกว่าเขาก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้ต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในตลาดโลกเนี่ยจะฟื้นแล้วครับต้องบอกว่าฟื้นแล้วถ้าไปดู World GDP อย่างเงี้ยครับเริ่มฟื้นหมดแล้วครับนะครับประเทศไทยก็ปีนี้ก็ยังจะฟื้นแล้วครับ
ค่ะ
เราก็เลยมองว่าโอเคก็น่าจะเติบโตตัว
อืม
sector เนี่ยประมาณ 13-15% นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวบรรจุภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่น packaging ทั้งหมด ภาพรวมเหมือนกันนะครับ packaging เนี่ยก็โตประมาณ 8% เฉลี่ยครับ
ค่ะ
8% เพราะว่า GDP ก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็บรรจุภัณฑ์ตัวน้ำมันเครื่องเราเนี่ยก็เกือบครึ่งนึงก็ส่งออกครับส่งออกความหมายคือว่าบริษัทน้ำมันในประเทศไทยเนี่ยก็บรรจุน้ำมันแล้วก็ส่งออกเป็นสำเร็จรูปเพราะประเทศไทยก็เป็นฐานการผลิตของตัว supply chain ของยานยนต์แล้วก็อุตสาหกรรมต่อเนื่อง นะครับน้ำมันเครื่องพวกหลักๆเนี่ยก็ใช้ไทยเป็นฐานการผลิตเหมือนกันแล้วก็ส่งออกไปในอาเซียนแล้วก็ในเอเชียใต้ออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวบรรจุภัณฑ์นมเปรี้ยวนะครับก็โต ตามครับเพราะว่าก็การท่องเที่ยวดีขึ้นการบริโภคดีขึ้นนะครับก็ กระแสการใส่ใจสุขภาพมากขึ้นนะครับก็มีการบริโภคมากขึ้นเราก็เติบโตตามครับบรรจุภัณฑ์โดยภาพรวมทั้งหมดนะครับที่เป็น
ค่ะ
70% ของเราอะครับก็จะโตประมาณ 8% นะครับตัว
อืม
ชิ้นส่วนยานยนต์ที่เป็น 30% ของเราอะนะครับโดยภาพรวมเนี่ยก็จะโตประมาณ 14 13-15%
ค่ะ
นะครับเราก็เลยมองภาพรวมบริษัทเนี่ยก็โตก็ไม่ต่ำกว่า 10% นะครับปีนี้ครับ
อืมน่าจะ
อืม
แล้วก็ตัวกำลังการผลิตเป็นปีที่ดีครับแล้วก็ต่อเนื่องนะครับกำลังการผลิตของเราเนี่ยก็เราลงทุนเพิ่มน้อยครับกับยอดขายที่โตขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนคือบริษัทลงทุนเยอะมาก
เป็นปี ค่ะ ค่ะ
2-3 ปีที่ผ่านมาต้องบอกถอยหลังไปมากกว่า3ปีนะครับก็ลงทุนมาต่อเนื่องตลอดนะครับแล้วก็เราตอนนี้เราก็เลยเป็นการช่วงเก็บเกี่ยวการใช้
ค่ะ ค่ะค่ะ
กำลังการผลิตที่เหลืออยู่นะครับเราคงจะลงทุนเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับในบางส่วนแต่ไม่ใช่เยอะสำหรับการเพิ่มกำลังการผลิตเป็นหลักนะครับแล้วก็มีการแต่ว่าแน่นอนต้องมีการทดแทนเครื่องจักรที่เก่าแล้วนะครับมีการปรับปรุงซ่อมแซม maintenance นะครับมีการ overhaul เครื่องนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของการลงทุนครับ
ค่ะแล้วอย่างมอเตอร์
ในประเทศจีนปีนี้ก็ดีขึ้นครับก็ฟื้นมาจากปีที่แล้วก็ค่อยๆดีขึ้นครับครับผมครับเชิญครับครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วอย่าง Master Laundry เนี่ยที่เราไปลงทุนเนี่ยจะรับรู้เข้ามาเป็นปีนี้สักกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ
ครับ คือยอดขายก็100ครับกลมๆ100 120ครับจาก 3,000 ก็ประมาณ 3% ยังไม่เยอะมากครับ
อ
ยังไม่เยอะมากแต่ในอนาคตนะครับเราก็คาดหวังว่าเขาเนี่ย
ืม
จะประมาณ 5% อย่างขั้นต่ำนะครับ 5% ถึง 10% อันนี้มีอัพไซด์เยอะเหมือนกันนะครับของตัวนี้ครับเพราะว่าเราจะไม่ได้ไปแค่ คือตอนนี้ที่เขาไม่ได้ไปนะครับใน laundry เนี่ย เดิมเนี่ยเขาอยู่แค่โรงพยาบาลแล้วก็โรงแรม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ยังไม่ได้ไปไกลนะครับเราคิดว่าบริษัท PJW เนี่ยกำลังจะเข้า medical นะครับเราก็จะมีเรื่องของกับโรงพยาบาลมากขึ้นนะครับเราก็มั่นใจว่าเราน่าจะเข้าไปในโรงพยาบาลได้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมในแง่ของ
ค่ะ
Master Laundry แล้วก็ตัวอุตสาหกรรมครับยัง อยากให้เราสัมผัสในอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะมีรับจ้างซักให้ในโรงงานอุตสาหกรรมครับอย่างชุดฟอร์มของอุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมต่างๆนะครับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยครับพวกนี้ครับซึ่งเขาใช้ฟอร์มยูนิฟอร์มที่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเป็น
ค่ะ
hygiene นะครับหรือเป็นอัปเกรดไม่ได้เป็นแบบยูนิฟอร์มเสื้อยืดกางเกงทั่วไปอะไรพวกนี้ครับอย่างเงี้ยครับเราเนี่ยยังมีอุตสาหกรรมที่เราจะเข้าไปได้นะครับสามารถจะไปแข่งขันได้
ค่ะ
แน่นอนว่ามีการแข่งขันนะครับแต่ว่าเราประเมินต้นทุนเราทำ SWOT แล้วนะครับในตลาดเนี่ยเราคิดว่าราคาที่เราเห็นอยู่ในตลาดวันนี้เราสู้ได้ นะครับเราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นการแข่งขันที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของ price เป็นหลักแต่จะเป็นการแข่งขันในเรื่องของบริการและคุณภาพครับ
อืมค่ะโอเคก็พอจะเห็นภาพของ
ครับ
PJW นะสุดท้ายค่ะอยากให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จักเรามากขึ้นค่ะ
ครับ ครับ คงจะนำเรียนว่าเราคือตอกย้ำความสิ่งที่ผมนำเสนอไปเมื่อปีที่แล้วนะครับให้กับนักลงทุนว่าเรา turnaround แล้วนะครับในปี 2020 เนี่ยเรากำไรประมาณ115ล้านบาท นะครับในปี 2021 ปีที่แล้วเนี่ย9เดือนเราก็ beat เราก็ cover ทั้งปีของ 2021 แล้วนะครับ
ค่ะ
ในปีนี้ เราก็จะมี ดีขึ้นนะครับกว่าปี 2020 2021 นะครับ 2022 เนี่ยก็จะดีขึ้นแล้วเรายังจะในแค่ของ sector ปกตินะครับ sector บรรจุภัณฑ์ sector ตัวชิ้นส่วนยานยนต์นะครับแล้วก็ในเมืองจีนอันนี้ยังไม่พูดถึง sector ใหม่ๆที่จะเข้ามาจาก Master Laundry นะครับแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
Medical นะครับแล้วเราเองก็จะมีตัวอื่นๆตามมาอีกเรื่อยๆครับเพราะ เรามีศักยภาพในการที่จะเติบโตได้มากเลยนะครับแล้วก็มันก็จะเป็นปี turnaround จริงนะครับยังไม่รวมตัว New S Curve นะครับที่จะเป็น upside แล้วก็สัดส่วนหนี้สินต่อทุนเราเนี่ยก็ต่ำมาเรื่อยๆตอนนี้ก็ 1.5 ต่อ 1 นะครับก็สามารถที่จะมีเรียกว่าทั้งเติบโตก็ได้ทั้งความเสี่ยงก็โอเคนะครับ Return on Asset ROA เราก็ดีขึ้นนะครับ GP ก็ดีขึ้นนะครับก็มั่นใจครับว่าปีนี้เนี่ยก็จะเป็นปีที่โมเมนตัมโตต่อเนื่องอย่างมีนัยสำคัญไปเรื่อยๆครับอีก2-3 ปีหน้าเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
โอเควันนี้ขอบพระคุณทางผู้บริหาร
จ้ะ
ครับ
มากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็พี่จิมในรายการขอบพระคุณค่
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณคุณจิมครับคุณบอลครับท่านผู้ฟังครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ